สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Blue Archive นะครับกับด่าน challenge ของอีเวนต์ใหม่ Serenade Promenade นั่นเองก็เป็นอีเวนต์ของ สาม นักเรียนไอดอลของ Trinity นั่นเองนะครับสำหรับรอบนี้ด่าน challenge จะเล่นยังไงบ้างก็ไปรับชมกัน ด่าน challenge ที่หนึ่งนะครับแนะนำที่เลเวลห้าสิบเป็นด่านในเมืองนะศัตรูที่เจอก็จะเป็นนักเรียนเกราะแดงทั้งหมดเลยนะครับก็เป็นแก๊งยังกี้สาวนั่นเอง ส่วนภารกิจท้าทายให้เคลียร์ภายในหนึ่งร้อยหกสิบวินาที ทิปก็มีบอกเอาไว้ว่าให้เราขัดขวางอย่าให้ซากุระโกะกับมิเนะต่อสู้กันนะครับก็คล้ายๆกันในเนื้อเรื่องนะอ่าประมาณนี้นะครับ
私の歌を届けてきます。
สำหรับด่านนี้นะครับก็ง่ายๆเลยนะอย่าให้ทั้งสองคนหมดสภาพแค่นั้นเอง เอาฮิวมาเยอะๆนะครับแต่ก็อย่าลืมเอาตัว damage มาด้วยนะโดยเฉพาะ damage หมู่เพราะว่ามันจะมีลูกน้องคอยออกมาก่อกวนนะครับต้องจัดการทิ้งด้วยนะ ประมาณนี้แค่นั้นเองที่เหลือก็แค่รอจนกว่าเขาจะทะเลาะกันเสร็จแค่นั้นนะครับ แล้วก็อย่าให้ทั้งสองคนหมดสภาพตามที่พูดเอาไว้นะแค่นั้นเอง
ありがとうございます。戦場に救護の手を。あなたのためなのです。なんで持ってありがとうございます。楽にな全力で参ります。
いろいろ
ありがとうございます。楽になりました。
これを
みんな安心してないでね。
と明け容赦はしない。
その瞬間まで。これは没収したやつだから。素晴らしいステージでした。
ด่าน challenge ที่สองแนะนำที่เลเวลแปดสิบห้าเป็นด่านในอาคารศัตรูที่เจอก็จะเป็นสามไอดอลของรอบนี้นั่นเองนะมีมารีซากุระโกะแล้วก็มิเนะนั่นเอง ภารกิจท้าทายให้เคลียร์ภายในเก้าสิบวินาที ส่วนทิปก็ไม่มีอะไรมากแค่บอกว่าให้หาแท้งมารับ damage แค่นั้นเองเอาง่ายๆด่าน challenge นี้คือเคลียร์ทุกอย่างให้เรียบร้อยแค่นั้นเอง
じゃあ、行くよ
รอบนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับด่านนี้ก็แค่
ー。
จัดการให้หมดแค่นั้นเองนะครับเป็นไปได้ก็คือจัดการมารีให้ไวที่สุดก่อนนะ
またいっぱいですよ。あなたたちは通れないわ。覚悟しろ。得意反射どもめ。たくさんありますよ。ここから先は進ませないよ。
あとは任せよう。
で、とどめだ。
やっと終わりました。
ด่าน challenge ที่สามนะครับแนะนำที่เลเวลเก้าสิบเป็นด่านในเมืองนะศัตรูที่เจอก็เป็นแก๊งหมวกกันน็อกนะครับแล้วก็มีราบุเป็นหัวหน้าแก๊งในรอบนี้ ภารกิจท้าทายให้เคลียร์ภายในหนึ่งร้อยสิบวินาที ส่วนทิปนะครับบอกเอาไว้ว่าสมาชิกแก๊งหมวกกันน็อกเนี่ยเมื่อได้รับความเสียหายราบุก็จะได้รับความเสียหายด้วยนั่นเองนะเพราะฉะนั้น skill หมู่สำคัญนะครับ ต่อมาทุกการใช้ skill EX ของฝั่งเราเนี่ยจะทำให้ค่าหลบหลีกของฝั่งศัตรูเพิ่มขึ้น แล้วก็จะ reset ก็ต่อเมื่อเราฟื้นฟูหุ่นที่อยู่ข้างๆเราให้เต็มนั่นเอง ก็ถ้าเกิดยิ่งใช้ skill บ่อยๆโดยที่ไม่ heal เนี่ย ฝั่งศัตรูก็จะมีโอกาสหลบได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับก็ต้องคอย heal หุ่นด้วยนะ แล้วก็สุดท้ายถ้าหากฝ่ายเราไม่เคลื่อนที่ตามเวลาที่กำหนดเอาไว้ก็จะติด เอฟเฟกต์อันตรายตรงนี้ก็ต้องหาตัวที่สามารถพาทีม move ตำแหน่งได้นั่นเองนะครับประมาณนี้
戦闘突入、極力
สำหรับด่านนี้นะครับก็แนะนำเลยว่าให้หาตัว damage หมู่มาใช้เหมือนเดิมนะเพราะว่าทุกตัวละครเราสามารถทำ damage เข้าราบุได้หมดเลยนะครับ ก็อย่างผมเอาฮินะมาใช้เนี่ยแหละ
たくさんありますよ。
และที่สำคัญเลยการใช้ skill EX แต่ละครั้งเนี่ยจะทำให้ฝั่งศัตรูได้ buff หลบหลีกเพิ่มเพราะฉะนั้นก่อนจะทำ damage ทุกครั้งควรจะ heal ใส่หุ่นก่อนนะ อืม
皆さんの力になりたいんです。
行こう。
感謝し
覚悟しよ
しばし休んで。
逃がさない。
ส่วนเมื่อหลอดใกล้จะเต็มเนี่ยก็แค่ย้ายตำแหน่งนะครับ ให้ทุกคนได้วิ่งแค่นั้นก็จะเป็นการล้างสถานะออกแล้ว
自然をこ
แค่นั้นเอง ที่เหลือก็วนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
給食部の
จนกว่าจะหมดสภาพ
皆さんのお力になりたいんです。
どれくらい耐えられるかな。
やリズムに乗って。会場に柔らかな旋律を。
ต่อไปนะครับหลังจากที่เราผ่านด่าน challenge ทั้งสามด่านแล้วก็จะมีด่านพิเศษขึ้นมาให้เราได้เล่นกันซึ่งด่านพิเศษในรอบนี้นะครับก็แนะนำที่เลเวลเก้าสิบเป็นด่านในเมืองนะศัตรูที่เจอก็จะเป็นแก๊งยังกี้สาวนะครับแล้วก็มีอาคิมิอีกคนหนึ่งด้วย ส่วนทิปก็บอกเอาไว้ว่าให้เราเนี่ยตั้งรับการโจมตีของยังกี้สาวสี่นาทีก็จะสามารถชนะได้นั่นเอง ส่วนยังกี้สาวเนี่ยก็จะเก่งขึ้นตามเวลาที่อยู่รอดในสนามและก็สามารถถูกการโจมตีของอาคิมิโจมตีได้ด้วยนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราโดนโจมตีจากอาคิมิอยู่เราสามารถล่อไปโดนยังกี้สาวได้นั่นเองนะครับประมาณนี้ซึ่งรอบนี้เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องต่อสู้เนาะอ่าขอแค่อยู่รอดสี่นาทีก็ชนะแล้วนะครับประมาณนี้
戦闘開始。
ก็ในรอบนี้นะครับ อย่างที่บอกเอาไว้ว่าไม่จำเป็นต้องชนะนะ ขอแค่อยู่รอดให้ครบ สี่ นาที เพราะฉะนั้นผมก็เลยเอาเป็นแท้งมาเนี่ยแหละ ง่ายสุดละ แล้วก็ใช้เป็นเซรีนะในการย้ายตำแหน่ง เพราะว่าตัวของอาเคมิเนี่ยมี skill แบบปูพื้นด้วยนะครับ ทำ damage ต่อเนื่องแล้วมันแรง ส่วนตัว special ผมเอาเซรีนะมาอย่างที่บอกไปเป็นตัว heal เนาะ แล้วก็เอาอุทหะมาเพื่อที่ว่าจะเอาตัวหุ่นมาล่อเป้าด้วยนะครับ ประมาณนี้
適応完了。
เดี๋ยวในคลิปผมจะเร่งความเร็วไปเลยแล้วกัน เพราะว่าที่เหลือก็เป็นแค่การยื้อชีวิตของเอมิให้อยู่รอดจนครบ สี่ นาทีในเกมนั่นเอง ก็จบกันไปนะครับสำหรับด่าน challenge ทั้ง สี่ ด่านของอีเวนต์ใหม่ Serenade Promenade นั่นเองนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนก็สามารถกดลิงก์สนับสนุนด้านล่างคลิปได้เลย ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย